วันนี้วันเกิดพี่อ่านเราจะไปกินร้านหรูกันแต่กินธรรมดาก็ไม่ใช่ช่องเรานะสิ เรากำลังโดนท้าทาย เขาบอกว่าเห็นเรากินมาเยอะ ครั้งนี้ให้ปิดตากินแล้วตอบให้ถูกว่าที่กินเข้าไปคืออะไร
อืมมันหนึบหนึบ
หนึบๆนั่นแหละไอตัวนั่นแหละไอตัวนั่นแหละ
ถ้าตอบผิดโดนทำโทษ นี่มันหยามช่องกินอย่างเราชัดๆ ไปดูกันว่าคนที่กินมาเยอะอย่างเราจะตอบถูกทุกข้อไหม
ปลาอะไร
ปลาทูน่ารู้
ส่วนไหน
ถูก
ไปกันเลย
ทุกคนต่อไปนี้เราจะไม่ลงคลิปวันเสาร์แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนเป็นลงคลิปวันอังคารและก็วันศุกร์เวลาหกโมงห้านาทีค่ะ เจอกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะแจ่มใสนะคะ ทุกคนคะวันนี้คือวันพิเศษ
วันอะไร
เฮ้ยเสียงใครอ่ะ วันเกิดสามีสุดที่รักของเราเองจ้าดา เย้ หลายๆคนที่บอกว่าคิดถึงพี่อั๋นวันนี้นะคะพี่อั๋นมาแล้วเพราะว่าเราจะพาพี่อั๋นมากินข้าว
วันเกิดนะ
ใช่
โอ้ยคลิปไม่ใหญ่ไม่มาบอกแล้ว
ใช่วันนี้วันเกิดพี่อั๋นค่ะทุกคนอวยพรให้พี่อั๋นได้เลยนะคะ ไปอ่านเปล่า
อ่านอ่านทุกอันเดี๋ยวจะไปตอบด้วย
<laughs> วันนี้เราก็เลยมีของขวัญให้พี่อั๋นด้วยเธอต้องแกะระวังระวังหน่อยนะ
แกะอะไร
แกะโบ
ทำไมอ่ะ โอ้โหเดี๋ยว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 แกะได้เลยเหรอตรงเนี้ยนะ
แกะได้แบบแกะระวังระวังนะ วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะเราก็เลยจะพาพี่อั๋นมากินที่ร้านพิเศษค่ะนี่เลยโคโคโรโอมากาเสะทาดา ร้านนี้วันนี้เราปิดร้านให้พี่อั๋นกินเลย
เฮ้ยกินวันเกิดพี่ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่จะทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
ทำอะไรก็ได้ก็เขาตามใจเธอไง
โอเค เดี๋ยววันนี้เรามาเล่นเกมกันเห็นวันนี้ไปกินโอมากาเสะ
แป๊บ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 หนึ่งนะทำไมต้องเล่นเกมเราเรามากินกันดีๆไงวันเกิดหวานหวานน่ารัก
ไม่ได้ ไม่ได้น่ารักชินแล้วเราอยากเล่นเกมเราเป็นคนชอบเล่นเกมเป็นช่องกินกินมาเยอะ
เออ
ขอดูความเก่งกาจหน่อยวันนี้
โอ้ยถ้าถามเรื่องความเก่งเกมอะไรจ๊ะ
อ่าปิดตากินโอมากาเสะนี่แหละ
ปิดตากินโอมากาเสะได้ทำไมอ่ะ
ใช่ มั่นใจไหมว่าตัวเองเก่ง
มั่นใจ
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น
เอาเพราะว่าเราช่องเรากินมาเยอะแล้วเราก็กินมาหลากหลายแล้วเราก็กินทุกอย่างที่ขวางหน้าตัวมันก็เลยพองแบบนี้ไง เนี่ยเออ
แต่ที่เห็นกินอยู่ยี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่โอมากาเสะนะ
โอมากาเสะก็กินมาเยอะทำไมจะไม่เก่ง
เอออ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เจอคำถามเจอเกมของพี่เข้าไปจะเป็นยังไง
ถ้าเขาตอบถูกเกินครึ่งเธอให้ของขวัญเขาปะ
ได้เดี๋ยวพี่ให้แกะ
แกะอะไรแกะโบเหรอ
นี
เอ้ยแต่ถ้าเขาตอบไม่ถูกเธอแกะโบเขาได้เลยนะ
่ ได้
งั้นตอบไม่ถูกดีกว่า
ได้ใจเย็นๆ
ไปค่ะทุกคนเราพร้อมเล่นเกมแล้วเข้าไปในร้านเลยไปดูว่าเกมที่พี่อั๋นคิดมันจะเป็นยังไงไม่ได้มาออกช่องนานเล่นเกมเป็นอะป่า
เดี๋ยวค่อยดู
โอ้ยไปค่ะเข้าไปข้างในกัน เข้ามาในร้านแล้วค่ะทุกคน Welcome drink
กินก่อนเลย
ยังกินไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เขียนแก้วก่อน อย่างเงี้ย
อ่า
เขียนแก้วได้ เห็นเปล่า
แล้วเชฟก็จะให้แก้วเรากลับบ้าน
ใช่ใช่ขโมย <laughs> เชฟ เชฟยืนมองหน้าวันนี้คือคุณเชฟของเรานะคะ
ครับ
เชฟอะไรนะคะ
เชฟบูครับ
เชฟบูมค่ะ
วีดบูม
บูม ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่
อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเขียนแก้วเสร็จแล้วเชฟจะไม่ได้แจกแก้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจะแจกเป็นผ้าแทนนะครับ
ผ้า
ใช่เอาช่วยเชฟเช็ดแก้วด้วยนะครับ
เชฟไม่แจกแก้วค่ะ เชฟแจกผ้า
<laughs>
อืม อร่อย อย่างที่ทุกคนรู้นะคะ โอมากาเสะจะเป็นคำๆใช่ไหม
ใช่
ถ้าเชฟเสิร์ฟมา เราต้องปิดตา
ใช่
แล้วเราก็กินเข้าไปแล้วบอกว่า อันนี้คือปลาอะไร อันนี้คือรสชาติอะไรอย่างนี้เหรอ
อันนั้นช่องอื่นๆเขาก็ทำกันน่าเบื่อ
อ่ะแล้วช่องเราต้องเป็นยังไง
รอดู
รอดูด้วยเหรอ
ทุก
A few minutes later.
อ่าคำแรกมาแล้วปิดฝามาเลยไม่ต้องปิดตา
ให้เดาเลยปะ
เดาเลย
ร้อนร้อนน่าจะเป็นซุป
ซุป
อืม มันร้อน
แค่เริ่มก็ผิดละ
อ่ะอ่ะทำไมอ่ะ
อืมอืมอ่ะ
ไม่ถูกเหรอ
มันคือไข่ตุ๋น
รู้ได้ไงอ่ะ
เอาอ่านมาแล้ว แต่แต่แต่
อือฮึ
สิ่งที่จะให้ทาย
อือฮึ
ต้องปิดตานะแต่เปิดได้
ค่ะ
นอกจากไข่ตุ๋นแล้วมีอะไรอีก
ในเนี้ยเหรอแค่หนึ่งอย่างก็คือถูกต้อง
ใช่ เออเอาแค่อย่างเดียวก็พอ
ก็ได้คะแนนแล้ว
ได้เลย
โอ้ยมันจะดูถูกช่องกินอย่างเราไปหรือเปล่า อันนี้เปิดได้เลยเหรอคะ
เปิดได้เลยแล้วก็ปิดตาดมดมฝาด้วยเก่งอะไรขนาดนั้นนะ
มีหอยปะเนี่ย
พูดเป็น
หอยเขาว่าหอยกินมาอยู่ในทะเล
หอยใช่ไหม อ่า
เฮ้ยใช่อ่ะอ่ะคิดว่าคำตอบสุดท้ายค่ะ
อ่ะลืมตาเลย
ว้ายไม่ใช่หอยคำแรกมันยังแบบมันยังไม่ตื่น
โอเค
อืม
น่ากินกิน
นี่ อันนี้ก็คือจะมีไข่ปลาอยู่ข้างบนด้วยนะคะ แล้วนี่เห็นปะเนี่ยผงทรัฟเฟิล
อื
ทั้งนั้นเลย
ม
อร่อยมากเลยทุกคน ขอคำต่อไปเลยได้ปะมันร้อนวิชา มันอยากจะแบบตอบคำถามแล้วอะ
โอเค อ่ะเมนูต่อไปมาแล้ว
ลืมตาได้ไหม
ไม่ต้องปิดตาเมนูเนี้ยเชฟบอกว่าต่อให้เปิดตาก็ทายไม่ถูก หยิบมาเลย
ได้เลยเหรอ
นี่เลยเนี่ยมองได้เลย
เอ้าก็รู้เลยสิว่ามันคืออะไร หมูสามชั้นหรือเปล่า
โอ้ยแค่เริ่มก็ไปไกลละ
แต่นี้เชฟแนะนำให้เริ่มจากตัวด้านล่างก่อน
ตัวด้านล่างเหรอคะ
นั่นไง
ไม่เห็นนี่
ว่าจะเล่นอยู่ อืมสายตาบ่งบอกสงสัยเป็นอย่างมาก
มันต้องอะไรลมควัน ขอดูก่อน
อ่า
มันอร่อยอะหันไปเจอเป็ด
หนึ่งชิ้น ไหน
เป็ดลมควัน
ไม่ถูก
เฮ้ย ไม่ใช่ดิร้านอาหารญี่ปุ่นจะมีเป็ดได้ไง
<laughs>
ห่าน
ไม่ถูกไม่ถูก
ห่าน หมู
ไม่ถูก
ไก่
ไม่ถูกเชฟมั่นใจถึงขนาดเปิดตาขนาดเราเข้าปากยังไม่ถูกเลย
ขอเฉลยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นคาโมะครับคาโมะเป็นเนื้อนกเป็ดน้ำนะครับ
กินดีกว่า เชฟบอกว่าให้ทานรวมกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ไม่ต้องปิดตาก็ได้
โอ้โห
โอ้โห
เอาอีกแล้ว
มีสองอย่าง
อืม
ปลามันยาก
อืม
กับเขาเดาแล้วว่าเธอกระจอก ข้อไหนดี
วางมวยกันไหม อันนี้เหรอคะหนูรู้เลยวาซาบินี่
ตรงไหน
นี่
ถือว่ามีความสามารถ
ถูกต้องได้หนึ่งคะแนน
แต่ไม่ใช่คำถาม
คำถามคือ
เอาง่ายๆเลยนะ
อืม
ปลา
ค่ะ
อะไร
ปลาซาบะเดี๋ยวขอกินก่อนมันต้องไม่ใช่อะไรที่ธรรมดาสิ ปลาซาบะถูกไหม
ถูกแล้วได้หนึ่งคะแนน
อืม อืมอุ้ยเชฟตบมือให้
ถือว่าเก่งมากเพราะจริงๆตระกูลปลาน้ำเงินค่อนข้างเยอะช่วงช่วงหลัง
อ่า
เฮ้ยเชฟพูดว่าถือว่าเก่งมากอะค่ะ
เอาจริงๆเราถ่ายชิ้นนี้เป็นชิ้นแรกไหมเราจะได้ดูเก่งถ้าไม่นับสองข้อแรกที่ดูกระจอกไปแล้วอะ
ตอบถูกยังไงให้รู้สึกแย่ขนาดนี้นะ
ไปไปชิ้นต่อไปดีกว่า ข้อนี้ถามไม่ยาก
อะไรคะ
อ่า ซอสอะไร
ซอสไข่
อ่ามีส่วนผสมของไข่แต่ไม่ได้ชื่อซอสไข่
เขาตอบชื่อซอสเลยเหรอ
ชื่อนี้เธอรู้จักเป็นอย่างดี อ่าใบ้ให้ใบ้ให้ถ้าใบ้แล้วยังตอบไม่ได้คือไม่รู้แล้วนะอ่าอ่าอ่า
ทาท่า
อ่ะใช่ซอสทาท่าใช
จริงปะเนี่ยจริงเหรอคะเชฟ
่
อื้อหือ ข้างนอกกรอบมากจิ้มกับซอสคุณเชฟแล้วอร่อยมากเลยค่ะทุกคน อืมมองเห็นไหมมองเห็นไหม
เห็นอะไร
เห็นชัยชนะ
โอ้ยได้สองข้อขิงเอาขิงเอาเลยเว้ย อ่าคำต่อไปมาแล้ว
ลืมตาได้ปะ
ไม่ต้องลืม
อ่าอุ๊ยรู้แล้วทำไมถึงไม่อยากให้ลืมตาเพราะว่ามันเป็นซูชิจริงๆแล้วถ้าลืมตาก็คือเห็นเลยใช่ไหมคะ
เพราะ ใช่ถูกต้อง
นั่นเป็นหอย
หอยอะไร
โฮตาเตะ
อ่าเก่ง
จริงเหรอจริงเหรอ
เก่งมาก ไม่ได้จะถามวันนี้ ลืมตามาได้เลยอ่าไม่เมื่อกี้หยดอะไรไปไหมฮะตัวที่หยด
ให้เชฟบอกเลยครับ
บอกได้เลยครับ
อันนี้จะเป็นเลมอนนะครับ
เป็นเลมอนอ่ามีเลมอนด้วย
เล็บ มีด้วยเหรอ อืม
คำถาม
อืม
เชฟหยดไปกี่หยด
สาม
เก่งอะไรขนาดนั้น
ทำไม
ถูก
ทำไมจริงเหรอ
เออ ตายแล้ว จะหาอะไรมาถามดีวะเนี่ย เฮ้ยคำต่อไปมาแล้ว
ลืมตาได้ปะ
ลืมได้เลยเชฟบอกว่าอันนี้มันเป็นปลาที่หน้าตาคล้ายๆกันไปหมด
ทุกคนรู้ไหมคะน้องคืออะไรปลาดิบ
ปลาดิบอันนี้ถูกเลย
อืม อ้าวได้คะแนนอีก
ยังไม่ได้ถามปลาชนิดนี้
อือฮึ
ปลาอะไร
ปลาเนื้อขาว
ปลาเนื้อขาวถูกต้อง
ขอกินก่อน
แต่ไม่ได้คะแนน
ไม่ยังไม่ได้ตอบไงขอกินก่อน
อ่ะกินก่อนกินก่อน ปลาชนิดนี้พบได้มากที่สุดในร้านอะไร
ฮะร้านอาหารญี่ปุ่นไง
ไม่ใช่ร้านทำผม
ทำไมอ่ะ
เพราะนี่คือปลามาได
เชฟเอาหนูไปเก็บด้วย
มาได้อย่างเดียวไม่ได้มาสัก
อ่ะ
มาใจอย่างเดียวไม่ได้มาสะ
เป็นไง
เชฟเอาเขาไปอยู่ด้วยเลยค่ะ
<laughs> อ่าคำต่อไปมาแล้วปิดตาทำไม
เอาก็ปิดตา
เปิดจะไม่ค่อยจะถูกเลย
เปิดได้เลยเหรอคะ
<laughs> เปิดได้เลยหยิบมาเลย
น้องเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ
ไม่ต่างเลยครับเมื่อกี้เลย
ปลาฮามาจิ
อ่ะรสชาติที่คุ้นเคย
ใช่
เออมาฮามาจิโอ้สุดยอดสุดยอด
ใช่ไหมใช่ไหม
A few minutes later.
อ่ะ คำนี้ไม่ให้กิน
ทำไม
จะทำอะไรก็ได้ยกเว้นกิน มันคือตัวอะไร
คานิมิโซะถูก
ได้คะแนน
แครกเกอร์
อ่า
แครกเกอร์คานิมิโซะแต่จริงๆอันนี้เป็นข้าวญี่ปุ่นทอดนะคะทุกคน อร่อยมากเลยอ่ะ ข้อต่อไป
อ่ะข้อนี้เอาเก่งแล้วไม่มีดงมีดวงแบบแบบง่ายๆ
ค่ะ
อ่ะปลาอะไร
ปลาอะไรคำนี้นะคะ
ปลาอะไร
ปลาทูน่า
อ่า
รู้
ส่วนไหน
ถูก
ได้ครึ่งคะแนนแล้ว
โอโทโร่ชูโทโร่อีกอันนึงอะไรอ่ะ
แล้วจะบอกว่าไอ้คำตอบของข้อนี้คืออันที่เธอนึกไม่ออกอยู่เนี่ยแหละ
อากามิ
เออ
ใช่ไหมคะ ได้ได้คะแนนไหมคะ
ชิมซะรสชาติแห่งการตอบถูก
อืม อร่อยมากเลยค่ะทุกคนถ้าถ่ายอุปกรณ์ขนาดเนี้ยถ่ายการ burn ของเชฟอย่างเงี้ยต้องมีอะไรแน่ๆไม่ได้ถามวัตถุดิบแล้วล่ะ แค่ได้กลิ่นก็หอมแล้วไม่ต้องมองอะไรเลยอ่ะต้องปิดตาไหม
ไม่ต้องปิด
เปิดได้เลยเหรอคะ
เปิดได้เลย
หอมมากเลยอ่ะทุกคน
เนี่ยอันนี้ปลาอะไร
ปลาทูน่า
อ่ากินได้เลย
ได้คะแนนแล้วเหรอคะ
ยังยังกินก่อนคำถามจะได้หลังจากที่กินเสร็จ เห็นไหม แต่คำถามนี้ต้องปิดตาตอบ
อืม
ปิดตาแล้วตอบ
อืมอือฮึ
กลิ่นที่ได้มานี้เกิดจากกระบวนการทำอะไรนะ
เบิร์น
เบิร์นกระป๋องไฟสีอะไร
ถ้าเธอถามมันต้องไม่ธรรมดามี choice ไหม
มี
ขอ choice ค่ะ
สาม choice นะ
อือฮึ
กระป๋องสีน้ำเงินกระป๋องสีเขียวกระป๋องสีส้ม
อืม บอกสีน้ำเงินค่ะเป็นคำตอบอะไรอะไรอะไร
เดี๋ยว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 จะใบ้ให้ไม่ใช่น้ำเงิน เขียวหรือส้ม
เขียว
โอ้โหจับมือสุดยอด
ถูก
ช่วยขนาดนี้เชฟครับกระป๋องสีอะไรครับ
กระป๋องสีส้มครับ
พร้อม
ซึ่งข้อนี้เชฟให้สองคะแนนด้วย
เชฟจะตั้งโจทย์ให้ด้วยเหรอคะ
ไม่ต้องถึงมือพี่แล้วเพราะเชฟก็ใช่ย่อยบอกเลย
ข้อคำถามค่ะ
ถามผู้หญิงก่อนว่าทานโอมากาเสะบ่อยไหมครับ
ทานโอมากาเสะบ่อยไหมก็บ่อยอยู่นะคะ
งั้นเมนูที่อยู่ในถ้วยใสตัวนี้ให้คุณผู้หญิงทายโดยที่ไม่ต้องเปิดฝา
ทายโดยไม่เปิด
ทายโดยที่ไม่ต้องเปิดฝา
โอ้โหอ่ะดู
ทุกคนว่าเราจะรู้ไหมเชฟพูดตรงๆนะเหมือนกล้วยบดชีอะ
กล้วยบวชชีในโอมากาเสะเฮ้ยลึกว่ะ
งั้น
มีคำใบ้ไหมคะ
มีอีกให้หลับตานะครับแล้วทานเลย
หวายอ่าได้อุ้ยทำไมมันเหนียวเหนียว
อ่า อ่ากินแค่นั้นไม่ถูกหรอกยังไม่โดนวัตถุดิบ เข้ายังเข้ายังอ่าเข้าแล้ว
อืมมันหนึบหนึบ
นึบนึบนั่นแหละไอตัวนั่นแหละไอตัวนั่นแหละไอตัวนั่นแหละ
อืมอืมอืม ลืมตาได้ยังได้แล้ว
ลืมตาได้แล้ว
เฮ้ยไม่กิน
มีกลิ่นมีกลิ่น
หอยเป๋าฮื้อ
เออ
ใช่ไหมคะ ใช่อันนี้ถือว่าช่วยใช่ไหมคะอันต่อไปไม่ต้องช่วยหนูแล้วนะคะเพราะหนูตอบได้เลย
อ่า
เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม
อ่า
ใบไม้ค่ะ
ไอ้ไม่ใช่สิ
อันนี้ก็ถ้าจะตอบถูกก็ได้อีกหนึ่งคะแนนเหรอคะ
ใช่ เชฟคงไม่ถามหรอกว่านี่คืออะไร
อ่ะแล้วเชฟถามว่าอะไรคะ
ด้านล่างคืออะไร
อืม
ใบไม้
ล่างของอันนี้
ขนมปัง
ขนมปังได้ ศูนย์จุดห้า
ขนมปังได้ศูนย์จุดห้า
ขนมปังได้ศูนย์จุดห้า
กินกินก่อนกินก่อน
อืม อืมมันหอมมากเลยขนมปังนมฮอกไกโด
เฮ้ย
จริงเหรอ
เชฟยังตกใจอ่ะ
จริงเหรอคะเชฟ จริงเหรอ
เชฟยังตกใจอ่ะ เนี่ยหวานกว่าเดิมอีก
สองคะแนนเนาะเนาะ
โอ้ยเป็นเจ็ดคะแนนครึ่งเฮ้ยเดินทางมาเร็วมากเลยอ่ะ
ใช่
โอเค
เก่งปะล่ะ
เริ่มเชื่อมานิดๆละ
เชื่อนิดเดียวเอง
ต่อไปจะเริ่มได้ปิดตาแล้วไหมนี่ขนาดเปิดตามาตลอดนะเนี่ย
ได้หมดเลย
โอเคโอเคเด
ยังไงก็ได้ นี่ขอกินขอเลยต่อไปข้อต่อไปค่ะคำถามคือ
้ กินก่อนแล้วจะถาม
กินก่อนแล้วจะถามด้วยเอาอีกแล้ว คำถามคือ
ตัวเนี้ยเป็นซูชิปลาคิมเมไดเคยได้ยินไหม อ่าหอมไหม
หอม
ชื่อไทยก็ปลากระพงแดงอ่า
อือฮึ
คำถามอยู่ตรงนี้แหละ
อือฮึ
ว่าข้าวเนี่ย น้ำหนักกี่กรัม ให้คำตอบผิดถูกได้บวกลบสองไม่เกินนี้
สิบห้า
คำตอบสุดท้ายยัง
สุดท้ายละ
สุดท้ายแล้วอ่าโอเคเมื่อกี้คือกี่กรัมครับเชฟ
ถ้าเป็นของที่ทางร้านนะครับจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง กรัม
ว้ายติดเด็ดแล้ว
อืมนิดเดียวจริงๆนิดเดียวจริงๆผิดไปสามแต่เราให้บวกลบสอง
สิบห้า บวกลบ บวกลบด้วย มันมี
ใกล้เคียงห่างแค่สามกรัมเองไม่เยอะแต่ไม่ถูก
อยากได้สักกำไหม
น้ำหนักข้าว <laughs> กำปั้นนี่เอง อ่า
คำนี้ไม่ต้องปิดตาเลย
อืม
เข้าปากก็รู
อื้ มปิดตายังรู้เลยอันเนี้ย
อืม ใช่
อุ่นนี่
เออนี่คำถาม
กินได้เลย
มันต้องมี
กินเสร็จแล้วค่อยตอบ
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
อืมทุกคนอูนิอร่อยมาก
คำถามนี้ไม่ยาก
อืม
มีเวลาตอบแค่สองวินาที
ต้องรีบตอบด้วยเหรอ
ต้องรีบตอบตอบช้าคือผิด
มา
ภายในสองวิเท่านั้นคำถามคือสาม สอง หนึ่งเชฟส่งให้มืออะไร
ซ้ายขวาเฮ้ย
นานสามสองหนึ่งผิด
ซ้ายขวาซ้ายเรารับมือซ้ายไง
เรารับมือซ้ายแต่เชฟส่งให้จากมือนี้ ไม่ถูก
เรื่องเก่งๆไม่ตอบเอ้ยไม่ถาม
<laughs>
นี่ค่ะอูนิของพี่อั๋นนะคะคำนี้ของพี่อั๋นค่ะ เชฟส่งให้มืออะไร
ขวา ไม่จะยาก
สายพันธุ์อะไรอูนิ
บาฟูนอุนิหอยเม่นขนสั้นพร้อมไข่ปลาอันดับสองของโลก
อืม ไข่ปลาชื่ออะไร
นั่นน่ะสิ อ่ะมาเมนูต่อไปมาแล้ว
<laughs> มาแล้วเหรอ ลืมตาได้ยังคะ
เริ่มตาได้เลย
รู้เลยตอบเลยได้ปะ
อะไร
ถามมาก่อนถามมาก่อน
เอาตอบเลยก็ได้
ถามมาก่อนถามมาก่อนไม่เอาเดี๋ยวเปลี่ยนคำถาม
ให้ถามก่อนล่ะ
อืม
อันเนี้ยเป็นเมนูเขาเรียกว่าด้งก็คือข้าวราดข้างบนเนี่ยเป็นปลาชนิดหนึ่ง
อือหือ
เพื่อให้ได้ ศูนย์จุดห้า แรกคือปลาอะไร
อือหือ
สองไอ้ปลาชนิดเนี้ยพันธุ์อะไรด้วย
มองหน้าเชฟแล้วถอนหายใจปลาไหล
ศูนย์จุดห้า มาแล้วครับทุกคนโอ้จะมามา
โอเค
มันมี สองพัน
อือหือ
เอามาพันหนึ่งก่อน มันมี สองพัน อุนางิกับอานาโงะ
อันนี้น่าจะเป็น
ไม่กินด้วย
ไม่รู้เลยว่ามันต่างกันยังไง อ่ะกินก่อนก็ได้กินก่อนกินก่อนกินก่อน
ได้สิได้สิ
เรื่องเลย
อูนางิแต่ถามเชฟก่อน
อืม
อ่าตัวนี้จะเป็น อูนางิ
ว้าวเกือบไปแล้วเกือบเป็นอาดังโงไปแล้ว
อ่ะเมนูต่อไป
อุ้ยเปิดตาได้เลยดิ
เมื่อกี้เชฟบอกว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายอะไร
เหลืออีกไม่กี่ข้อ
อ๋อ
ตอนนี้มีอยู่แปดคะแนน
ครึ่ง
ครึ่งอีกหนึ่งครึ่งจะถึงเส้นชัยใช่นี่คือเมนูต่อไป
ต้องเดาข้างในเหรอคะ
ใช่ครับผม
อ่าเดาข้างใน
มันร้อนอ่ะเป็นซุปอย่างเดียวเหรอคะ
เป็นซุปอย่างเดียว
จะเป็นมิโซะแดงนะครับแต่ว่าเชฟจะใส่ในปริมาณที่ไม่เยอะ
ซุปมิโซะแดง
อ่า จะเปิดมาเป็นสีอะไร
อ่าแต่เปิดมาเนี่ยสีอะไร
สีใส
ใส
ค่ะ
อ่ะทันทะดาทันทะดาทันทะดา
สีใส
มันคือสีครีม
ซุปมิโซะมันก็สีครีมอยู่แล้วทำไมมาพูดถึงสีใสอะฮะ
โค้งสุดท้ายแล้ว ยังเหลืออีกไม่ต้องกลัวยังเหลืออีกอันนี้กินไปก่อน
อ่ะ ยังไง
อีกสองข้อสุดท้ายนะ
โอเค
เป็นขนมหวาน
โอเค
คำรองสุดท้ายมาแล้วเชฟบอกว่าเป็นเมนูละลายลิ้นก่อนเข้าของหวานชิ้นสุดท้าย
ค่ะ
อ่ะเมื่อกี้เชฟเขาฝากถามมาสองคำถามคำถามละ
ว่า
ศูนย์จุดห้า คะแนน
อือฮึ
อันแรกมันคืออะไร
มันคือสาหร่าย
ใช่ครับ
ศูนย์จุดห้า มาแล้วค่ะเป็นเก้า
อ่าเป็นเก้าคะแนนเมื่อกี้อีกคำถามหนึ่งเชฟจะถามว่าอะไรนะครับ
ที่เชฟปัดลงไปคืออะไร
ฮะ
ที่เชฟหยิบออกไปเมื่อกี้คืออะไร
แล้วดูไม่ทัน เลมอนเหรอ
ตอบเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ขอชิมก่อน
ชิมด้วยป้าบเข้าไป
เลมอนแหละ
อ่ะเชฟครับคงตอบแล้วครับว่าเลมอนใช่ไหมฮะ
ว้าวกินรสชาติของชัยชนะก่อน
อ่าเตรียมลิ้นให้พร้อมเพื่อเข้าสู่คำสุดท้ายไป
เราไม่ต้องปิดตาแล้วเหรออย่างสุดท้ายอ่ะ
ไม่ต้องปิดตา
นี่ค่ะ ฮอกไกโดมิลค์พุดดิ้ง
ที่ถืออยู่ในมือ
ค่ะ
วัดตัวเลขออกมาเป็นน้ำหนัก ตัวเลขหลักทศนิยมเป็นเลขคู่หรือเลขคี่
โอ้โหแล้วเราจะรู้ได้ไง
พี่มีตาชั่ง มาด้วย เดี๋ยวกดระบบก่อนสักครู่อ่ะตัวเลขออกแล้วทุกคนหลังจุดทศนิยมคือเลขนี้ เลขคู่หรือเลขคี่
วันนี้เรามาเป็นคู่นะ
ซึ่งตอบ
เค
ทำไมมาเป็นคู่ตอบเลขคี่อ่ะ
เพราะเซนส์เขาตั้งแต่วันนี้มันไม่เคยถูกเลย
แต่เรามาเป็นคู่นะเธอจะตอบเลขคี่อย่างนี้เราน้อยใจ
แต่ถ้าพี่อ่าน
เราน้อยใจจริงๆนี่วันเกิดเรานะ
พี่อ่านย้ำแบบนี้
มันมาเป็นคู่มันก็ต้องตอบเลขคู่แล้วไหมใช่ใช่ไหม
คู่ก็คู่
โอเค
เป็นคำตอบสุดท้าย
คำตอบออกมาเป็นเลข
คู่
ดู คี่
คู่คู่
ไม่พี่อยากแกะของขวัญพี่อยากแกะของขวัญ
เชิญแกะได้เลย
เอ้ยที่นี่เหรอ
เออลองดึงเลยดึงดึง
สองสามดึง
มันก็ไม่มีอะไรมันคือเนคไท
เอาปัดโทษ
แค่นั้นแหละถ้าแพ้ก็ได้แกะโบไงแค่นั้นเอง
แค่นี้
อืม
ให้เราทำแค่นี้
ใช่ นี่เรากินขนมหวานกันดีกว่านมฮอกไกโด อืม อร่อยมากเลยทุกคนหวานมากหอมสุดๆเลยแต่เราแพ้ไง เฮ้ยทายไม่ถูกก็แพ้ก็โดนแกะ โบ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านโคโคโรโอมากาเสะนะคะทุกคน เป็นร้านโอมากาเสะอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์คุณเชฟใจดีมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ แกะโบแล้วเนาะเรายอมแพ้โอเคไปแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อวยพรวันเกิดพี่อันได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่อันเข้าไปอ่านค่ะ ส่วนของขวัญก็ไม่ต้องทวงนะคะ
อ่านทุกอัน
เพราะให้แล้วทุกคนก็เป็นพยาน
เรียบร้อย โอ้โหดีใจสุด
bye bye หน้าของคนอีกว่า
ๆชนะเหรอ
โอมากาเสะอร่อยไหมคะ
อร่อยถ้าอันนี้เป็นของขวัญน่าจะดีใจ
ใช่ ใช่ นี่แหละของขวัญ
แต่ที่ให้แกะเพื่อ อะไร
<laughs> bye bye
ไม่ได้